สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการทานเอโวคาโดนะคะ เอโวคาโดก็เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะคะ ตอนนี้ก็มีปลูกมากขึ้นที่ประเทศไทยเรานะคะ ค่ะ ก็มีคุณประโยชน์มากมายค่ะ อันดับแรกเลยที่เราจะพูดถึงก็คือเอโวคาโดช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าเราสไลด์ออกมาอย่างนี้นะคะ เวลาทานนะคะ กับขนมปังนะคะ ใช้ทานะคะ แทนเนยได้เลยนะคะจะช่วยลดน้ำหนักได้นะคะ ถ้าใครชอบทานขนมปังทานเนยนะคะ หลีกเลี่ยงมาทานเอโวคาโดแทนนะคะ เพราะว่ามีรสชาติที่ค่อนข้างมันนะคะ ค่ะ นอกจากจะ ทำเป็นสลัดเป็นของว่างแล้วก็เอาไปปั่นเป็นน้ำผลไม้ ก็รับประทานได้อร่อยเช่นกันนะคะ เรามาฟังดูว่าถ้าทานเอโวคาโดแล้วเนี่ยจะให้คุณประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไรค่ะ
ยี่สิบ ประโยชน์และสรรพคุณของอะโวคาโด หนึ่ง อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยกรดไขมันชนิดดี เอช ดี แอล และยังช่วยลดระดับไขมันเลว แอล ดี แอล สอง ช่วยควบคุมและลดระดับคอเลสเตอรอล ลดไตรกลีเซอไรด์ ลดไขมันในเส้นเลือด สาม ช่วยบำรุงหัวใจลดความเสี่ยงของโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ สี่ ช่วยลดความดันโลหิต เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาความดันโลหิตสูง ห้า ช่วยลดอาการอักเสบในร่างกาย หก ช่วยบำรุงผิวชะลอริ้วรอยแห่งวัยเพราะมีวิตามินอี เจ็ด อุดมด้วยวิตามินซีที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรง แปด มีวิตามินเอช่วยบำรุงและรักษาสายตาชะลอความเสื่อมของดวงตา เก้า ช่วยลดความอ้วนลดน้ำหนักช่วยลดไขมันเลวในหลอดเลือด สิบ มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็ง สิบเอ็ด มีวิตามินบีช่วยลดความถี่ของการเกิดอาหารเหน็บชา สิบสอง ป้องกันการเกิดโรคปากนกกระจอก สิบสาม มีกากใยสูง ไฟเบอร์สูง ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ สิบสี่ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ ซึ่งช่วยปกป้องเซลล์ต่างๆภายในร่างกาย สิบห้า มีวิตามินเคช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กระดูกและฟัน สิบหก มีโปรตีนสูง ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้แก่ร่างกาย สิบเจ็ด อุดมไปด้วย ดี เอช เอ ช่วยเสริมสร้างการทำงานของสมองในเด็ก เพิ่มความจำส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก สิบแปด มีโฟเลตช่วยเสริมความแข็งแรงของเซลล์เม็ดเลือดแดง สิบเก้า ช่วยป้องกันการเกิดโรคหวัดได้ ยี่สิบ ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคซึมเศร้า ควรทานอะโวคาโดกี่ลูกต่อวัน อย่างไรก็ดีถึงแม้อะโวคาโดจะเป็นผลไม้ที่มีไขมันดีอยู่สูง แต่ถึงยังไงก็ถือว่าเป็นไขมันอยู่ดี ดังในนั้นผู้ที่มีปัญหาเรื่องโรคไขมันในเส้นเลือดสูง โรคความกันสูงรวมไปถึงโรคหัวใจและในผู้ที่ต้องทานยาละลายลิ่มเลือดเป็นประจำ ควรเพิ่มความระมัดระวังในการทานอะโวคาโด เพราะในอะโวคาโดมีวิตามินเค ซึ่งช่วยทำให้เลือดแข็งตัวได้เร็วขึ้น จึงควรทานอะโวคาโดไม่เกินวันละครึ่งลูกเท่านั้น ไม่ควรรับประทานอะโวคาโดในปริมาณที่เยอะเกินไป หรือควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชม ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ